ปลอดภัยเมื่อใช้ทาง การทางพิเศษแห่งประเทศไทยจัดกิจกรรม EXAT Give To Change ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการสนับสนุนด้านการศึกษา และส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับเด็กและเยาวชน ซึ่งในครั้งนี้จัดขึ้นใกล้กับบริเวณพื้นที่โครงการทางพิเศษฉลองรัชส่วนต่อขยาย ช่วงจตุโชติถนนลำลูกกา ณ โรงเรียนสุเหร่าสามวา เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานคร โดยการทางพิเศษได้สนับสนุนงบประมาณในการปรับปรุง และพัฒนาโรงเรียนในด้านต่างๆ เพื่อเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ รวมถึงยังสร้างสุขภาวะที่ดีให้แก่นักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ในขณะนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างโครงการทางพิเศษฉลองรัชส่วนต่อขยาย ช่วงจตุโชติถึงถนนลำลูกกา การทางพิเศษจึงให้ความสำคัญในด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมดูแลชุมชนในระหว่างช่วงการก่อสร้าง จึงได้คัดเลือกโรงเรียนสุเหร่าสามวา มาจัดกิจกรรม EXAT Give To Change ในวันนี้ โดยการทางพิเศษได้ปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำให้กับโรงเรียนให้ถูกสุขลักษณะสะดวกสบายในการใช้ห้องน้ำที่ดีมีคุณภาพ รวมถึงได้สนับสนุนชุดอุปกรณ์กีฬา ชุดนักกีฬาและรวมถึงชุดวงดุริยางค์ของโรงเรียนค่ะ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะคะ ก็จะจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ โดยให้ความสำคัญกับชุมชนนอกเขตทางพิเศษ โดยจะจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้อย่างต่อเนื่องตลอดไปค่ะ
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับที่หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับโรงเรียนให้กับนักเรียนให้กับชุมชนนะครับดีใจโรงเรียนได้อุปกรณ์ได้ชุดกีฬาต่างๆนักเรียนก็จะได้รับความรู้ความสามารถต่อยอดทางด้านการกีฬาต่อยอดทางด้านการศึกษามีสุขลักษณะที่ดีมีห้องน้ำที่ดีก็จะมีสุขลักษณะที่ดีมีอุปกรณ์กีฬาก็จะมีการเล่นกีฬามีการส่งเสริมสุขภาพสุขอนามัยของเด็กเด็กก็จะเจริญเจริญเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตต่อไป
สนับสนุนโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทย